สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้นะคะมาพบกับครูเฟิร์สในหน่วยดอเด็กคนเก่งเป็นวันที่ 2 แล้วค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูเฟิร์สก็ยังมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับมารยาทเช่นเดิมค่ะ ในวันนี้นะคะครูเฟิร์สจะพาเด็กๆมาเรียนรู้ในเรื่องการเคารพผู้ใหญ่ค่ะเด็กๆ การเคารพผู้ใหญ่หรือเรียกอีกอย่างว่าการไหว้ผู้ใหญ่นั่นเองค่ะ การไหว้ผู้ใหญ่หมายถึงการที่เด็กที่อายุน้อยกว่าไหว้ผู้ที่มีอายุมากกว่า เช่น การไหว้คุณพ่อคุณแม่ค่ะ การไหว้คุณครู การไหว้คุณลุงคุณป้า หรือแม้กระทั่งคุณตาคุณยาย หรือคนที่มีอายุมากกว่าเราค่ะเด็กๆ ในการไหว้นี้นะคะ ครูเฟิร์สจะมาสอนเด็กๆว่าเราต้องมีวิธีการไหว้อย่างไรนะคะ โดยวิธีแรกเลยค่ะ เด็กๆ เอามือพนมกันติดแบบนี้เลยนะคะ เหมือนดอกบัวนะคะเด็กๆ จากนั้นนะคะให้เด็กๆก้มศีรษะให้ปลายจมูกชนกับหัวแม่มือหรือหัวแม่โป้งของเราเลยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆทำตามครูเฟิร์สด้วยนะ แบบนี้ค่ะ ง่ายไหมคะเด็กๆ เด็กๆลองทำอีกหนึ่งรอบค่ะ เอามือพนมไว้ที่อกนี้นะคะ และก้มศีรษะลงมาเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆพร้อมแล้วทำเลยค่ะ แบบนี้ง่ายไหมคะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมนำวิธีการไหว้นี้ไปปรับใช้ด้วยนะคะเด็กๆ
ต่อไปครูเฟิร์สจะพาเด็กๆมาเรียนรู้วิธีการไหว้พระนะคะ การไหว้พระที่ถูกต้องนะคะทำคล้ายๆกับการไหว้ผู้ใหญ่เลยค่ะ คือการพนมมือทั้งสองข้างนะคะ จากนั้นก้มศีรษะค่ะ ให้หัวแม่มือนะคะ อยู่ระหว่างคิ้วค่ะเด็กๆ เด็กๆลองทำดูนะคะ เมื่อเด็กๆเจอพระสงฆ์อย่าลืมไหว้ให้ถูกวิธีด้วยนะคะ
เด็กๆ คะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้กันแล้ว วันนี้นะคะ ครูเฟิร์สก็มีการบ้านให้เด็กทำเช่นเดิมค่ะ การบ้านของครูเฟิร์สคือ แบบฝึกหัดหน้านี้เลยค่ะเด็กๆ และเด็กๆ คะ ครูเฟิร์สอยากรู้วิธีการไหว้ที่ถูกต้องของเด็กๆ ให้เด็กๆ นะคะ ถ่ายภาพส่งมาให้ครูเฟิร์สดู ค้างท่าการไหว้ที่ถูกวิธีมาให้ครูเฟิร์สด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูเฟิร์สต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ เด็กๆ อย่าลืมส่งภาพมานะ บ๊ายบาย